ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเป็นเสมือนเส้นชัย เป็นเสมือนเส้นชัย เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นรูปธรรมเลย ถึงแม้ท่านจะเกษียณไปแล้วก็ตามหรืออะไรไปแล้วก็ตามวิสัยทัศน์ก็ทำไปแล้วโดยประมาณเพราะวิสัยทัศน์มันค่อนข้างกว้างนิดหน่อยเราทำให้มันแคบลง นะครับให้เป็นเป้าหมาย เป้าหมายที่ต้องการบรรลุ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมันยัง พอจะเห็นชัด นะครับ แล้วท่านก็คิด แล้วแต่แต่ละโรงเรียนนะบางโรงเรียน อาจจะทำเป็นแบบบันไดสามขั้น บันไดสามขั้นเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ แต่บางโรงเรียนอาจจะซอยแทนที่จะเป็นสามขั้นอาจจะซอยเป็นสี่ขั้นหรือห้าขั้นก็แล้วแต่ เพื่อไปบรรลุตรงนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ละโรงเรียน นึกออกไหมครับ ในการพินิจพิจารณาท่านต้องพินิจพิจารณาอะไรบ้างหนึ่งมองย้อนกลับไปในสิ่งที่ท่านทำนะครับ มองย้อนกลับไปหนึ่งที่เราทำมาเนี่ยเรามีต้นทุนอะไรบ้าง ต้นทุนอะไรที่เรามี ของพวกเราเอง คำว่าต้นทุนในที่นี้อาจจะมีเรื่องงบประมาณ มีเรื่องความร่วมมือ ของทีมงานที่ดี นะมีเรื่องของอะไรครับความร่วมมือที่ดีของชุมชน มีเรื่องอะไรครับการสนับสนุนของอบต นึกออกไหม มีเรื่องพื้นที่มีเรื่องสถานที่ของโรงเรียนทุกอย่างที่ท่านสามารถคำนวณมาเป็นต้นทุนต้นทุนที่ท่านมีอยู่ในตัว มันต้นทุนนี้เป็นทั้งของกายภาพ ก็ได้อาคารสถานที่พื้นที่ นะ เป็นทั้งความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ความไว้เนื้อเชื่อใจนี่เป็นต้นทุนใหญ่นะ คนไหนที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้คนเนี่ยโอ้โหต้นทุนนี้มหาศาลจริงไหมครับ จริงไหม มันเป็นเครดิตนะ คนที่มีเครดิตเนี่ยได้รับการเชื่อถือจะพูดอะไรทำอะไรคนก็จะเอาด้วยนี่คือท่านว่าท่านต้องสำรวจต้นทุนที่ท่านมี ไม่หมดมีท่านมีต้นทุนอะไรบ้างจากการที่ทำมาแล้ว เมื่อสำรวจต้นทุนหมดแล้ว อันที่สองก็คือว่าท่านจะต้องมีการ เชื่อมโยง นะครับ และประกอบ ต้นทุนต่างๆเข้าด้วยกัน เป็น เสมือน มอเตอร์ ขับเคลื่อนโครงการ เมื่อเห็นแล้วว่าท่านก็ต้องรู้จักเอาพวกนี้มาเป็นมอเตอร์เพื่อขับเคลื่อนโครงการ นะ เพื่อไปบรรลุ นะครับแล้วสาม ท่านก็กำหนดอะไรครับคล้ายๆกับ concept หรือ action action plan ขึ้นมา Action Plan ก็คือบันไดสามขั้นหรือบันไดห้าขั้นก็แล้วแต่ ท่านก็คิดขึ้นมาเลย ชัดไหม เพราะสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยท่านก็ทำไปโดย ในทิศทางนั้นอยู่แล้วเนี่ยที่ท่านเขีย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 นเนี่ยเพียงแต่ครั้งนี้เราจะปรับระบบใหม่ เห็นว่าต้นทุนเรามีอะไร ไอ้ต้นทุนเหล่านี้ถ้าไม่ดูแลรักษาให้ดีมันเป็นไงครับมันหายได้ไหม หายได้ มันงอกงามได้ไหม งอกงามได้ นะเพราะการงอกงามและการทั้งหลายมันอยู่ที่กระบวนการเชื่อมโยงของพวกเรา การฟูมฟักรดน้ำพรวนดินต้นทุนเหล่านี้มันก็จะงอกงามขึ้นนะแล้วท่านก็ทำบันไดสามขั้นหรือ action plan หรือห้าขั้นก็แล้วแต่ท่านขึ้นมาเพราะแต่ละโรงเรียนก็จะมีสไตล์ของตน อย่างที่บอกแล้วเนี่ยเมื่อทำแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จำอะไรครับเราก็เป็นตัวของเราเองเพราะแต่ละโรงเรียนมันมีที่มาที่ไปบุคลิกความยากง่ายความสามารถของชุมชนไม่เหมือนกันเราก็จะไม่อะไรครับ ไม่ยึดติดตำราทำข้าวแต่เราพลิกแพลงเป็น โดยเริ่มจากเรา นะครับเริ่มจากเราที่รู้จักทำงานสามมิติสามระดับ นะซึ่งถามว่าท่านเป็นเริ่มใหม่ไหมไม่ใช่เลยสิ่งที่เราทำมานี่มัน มันประจักษ์อยู่ระดับหนึ่งแล้วเราเพียงแต่ยกระดับขัดเกลาและเติมมิติ รวมทั้ง action ไปเท่านั้นเองเพื่อให้ไปบรรลุเป้าหมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมกับโจทย์ อ่ะเชิญเลยคุยกันให้สบายระดมสมองให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวเราจะเอา flip chart ทั้งหลายมาให้สองสามแผ่น ท่านจะได้คิดเพราะท่านจะมีอะไรครับอิสระเสรีที่จะคิด ในรูปแบบของท่านเอง โดยคำนึงถึงต้นทุนที่มีท่านต้องสำรวจต้นทุนของพวกเรามันมีอะไรบ้างนะ ต้นทุนที่ว่านี้ตัวเองอย่าลืมมองตัวเองด้วยนะตัวเราก็เป็นต้นทุนด้วยนะ ต้นทุนมีทั้งตัวเรามีทั้งความสัมพันธ์มีทั้งเครดิตมีทั้งเงินทองมีทั้งความไม่แน่ใจมีทั้งข้าวเปลือกหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านท่านคิดให้ละเอียดเชื่อมโยงมันเข้ามาการเชื่อมโยงนั้นท่านจะต้องใส่ใจในเรื่องสามมิติสามระดับและ action ก็คือบันไดสามขั้นห้าขั้นก็แล้วแต่ท่าน เชิญครับ